การพยากรณ์เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ถ้าข้อไหนดีเก็บไว้เป็นกำลังใจ ถ้าสิ่งไหนไม่ดีเก็บไว้เตือนตัวเองในการดำเนินชีวิตโดยไม่ประมาทนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ganesha หนึ่งเก้าห้า นะครับ โดยหมอเบิร์ต คลิปนี้ผมจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีเมถุนนะครับ ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ นั่นหมายถึงตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนธันวาคมนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้ามีอะไรที่มันไม่ดีก็จะมีตัวแก้ไขให้นะครับ แล้วก็จะบอกวิธีเสริมดวงด้วยนะครับ เรามาเริ่มต้นที่เดือนมกราคมเลยดีกว่านะครับ ต้นเดือนมกราคมเนี่ยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของความสุขทางใจนะครับ หรือโอกาสใหม่ๆ ความหวังใหม่ๆของคุณเนี่ยมันจะมีการเกิดขึ้นนะครับ จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะครับ มีใครก็ตามที่ทำงานที่คาดหวังบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องของสื่อออนไลน์ ต่างประเทศโซเชียลนะครับ หรือการเดินทางไกลใดๆก็ตามจะประสบผลสำเร็จนะครับ จะมีช่องทางมีโอกาสเข้ามาให้คุณได้เริ่มต้นนะครับ แต่ปัญหามันจะเกิดขึ้นในเรื่องของความวุ่นวายนี่แหละครับนะครับ อาจจะเกิดจากความวุ่นวายจากคนรอบข้างนะครับ อาจจะทำให้คุณเสียกำลังใจ อาจจะทำให้คุณรู้สึกลังเล อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าท้อแท้หรือรู้สึกไม่อยากทำแล้วหรืออะไรก็ตามนะครับ อย่าเพิ่งหมดกำลังใจครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นโอกาสที่คุณจะได้พัฒนาตัวเองนะครับ แล้วก็จะเป็นโอกาสที่จะมีการสร้างรายได้ใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับ เรียกได้ว่าประมาณช่วงกลางๆเดือนเนี่ยนะครับ จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น อาจจะมีในเรื่องของโชคลาภหรือการเงินช่องทางการเงินดีๆใหม่ๆที่จะมีเข้ามานะครับ แต่ยังไงก็ตามในช่วงช่วงเดือนมกราคมนะครับ ระวังอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของชาวบ้าน ผมยกตัวอย่างเช่นเขากำลังทะเลาะกันอยู่เป็นกลุ่มนะครับ เพื่อนคนนู้นทะเลาะกับคนนี้ เพื่อนคนนี้มาปรึกษาเรามาปรึกษานู่นปรึกษานี่ สุดท้ายกลายเป็นว่าเราไปทะเลาะกับเขาซะอีกนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ อย่าเพิ่งไปวุ่นวายกับใคร อยู่เฉยๆ อยู่วงนอกก่อนนะครับ ดูสถานการณ์ให้มันเป็นไปโดยที่เราไม่เอาตัวเองเข้าไปยุ่งนะครับ แล้วมันก็จะดีเองนะครับ พยายามอย่าใช้คำพูดไปในทางที่เกิดความทะเลาะวิวาทนะครับ พยายามเก็บคำพูดของตัวเองไว้ได้ดี เพราะว่าคนจะเอาคำพูดของคุณเนี่ยไปสร้างในเรื่องของการที่ทำให้เกิดปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะครับ ต่อมาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยถ้าเกิดบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยนะครับ ใครก็ตามที่มีบ้านที่อยู่อาศัยแล้วเนี่ยอาจจะมีโครงการที่จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตกแต่งนะครับ หรือทำอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยนะครับ ก็จะมีการคำนวณเงินหน่อยละ นะครับ ประหยัดหรือมีการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายบางบางอย่างนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยหรือคนในครอบครัวนะครับ แต่สำหรับคนที่ยังไม่มีที่อยู่อาศัยเนี่ยอาจจะมีการคำนวณหรือมีการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะอาจจะกู้เงินในการซื้อบ้านนะครับ หรือวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะไปหาที่อยู่อาศัยใหม่นะครับ มีโอกาสนะครับสำหรับใครที่อยากจะกู้เงินซื้อบ้าน หรือจะกู้เงินอะไรบางอย่างที่มาทำเกี่ยวกับเรื่องของตัวบ้าน หรือคนในครอบครัวอะไรยังไงก็ตาม มีโอกาสที่จะกู้ผ่านแล้วก็จะได้เงินมานะครับ ในช่วงของต้นเดือนเนี่ยก็มีความในเรื่องของความสุขทางใจทางกายทุกอย่างมีนะครับ กลางๆเดือนก็จะมีความเครียดหรือความกังวลบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายหน่อยนะครับ แต่ในในช่วงของปลายปลายเดือนเนี่ยก็จะดูเหมือนประมาณว่า เห็นช่องทางแล้วว่าการเงินมันมาจากไหนนะครับแล้วก็มีช่องทางบางอย่างที่มาเข้ามาช่วยคุณทันเวลานะครับทำให้คุณใช้ชีวิตอย่างสบายใจมากขึ้นนะครับชีวิตการเป็นอยู่ต่างๆดูมีความสุขมากขึ้นนะครับจะได้พบปะเพื่อนฝูงนะครับมีการกินเลี้ยงเฮฮาอะไรบางอย่างกันเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับผม ต่อมาเดือนอ่า มีนาคมนะครับมีนาคมเป็นอีกเดือนหนึ่งที่จะต้องระมัดระวังนะครับพอดีว่าผมดูจากหลายๆราศีแล้วเนี่ยหลายๆคนจะป่วยในเดือนมีนาคมอันเนี้ยมันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าที่เขาบอกว่าโรคระบาดหรือจะมีอะไรเข้ามาเนี่ยมันจะเข้ามาเดือนมีนาคมหรือเปล่านะครับยังไงก็ตามชาวราศีเมถุนจะต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่าเดือนมีนาเดือนมีนาคมคมเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะป่วย นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะต้องนอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาลด้วยนะครับแต่ถ้าจะมีการแก้เคล็ดนะครับผมแนะนำว่าให้คุณไปทำบุญโลงศพนะครับบริจาคเลือดหรือทำบุญอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับคนที่ป่วยและรักษาไม่หายนะครับจะได้เป็นการแก้เคล็ดตรงนี้จะได้ไม่เกิดขึ้นกับจะได้ไม่เกิดขึ้นกับเราในทางที่มันหนักหนาสาหัสนะครับเออก็เหมือนประมาณว่าเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปเจ็บไปป่วยก่อนนะครับไปบริจาคเลือดซะก่อนเราจะได้ไม่ต้องเจอสิ่งเหล่านี้นะครับอีกอย่างนึงเนี่ยมันจะมีเหตุเกี่ยวกับเรื่องการสูญเสีย นะครับยังไงก็ต้องระมัดระวังดูแลคนในครอบครัวให้ดีนะครับเอ่ออีกอย่างนึงเนี่ยระวังเกี่ยวกับเรื่องของ มันจะมีการเสียหายทั้งเรื่องของเงินทองและก็เกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินและก็ร่างกายนะครับเพราะฉะนั้นในในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยดูแลสุขภาพตัวเองและก็คนรอบข้างให้ดีและอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของสิ่งของมันจะมีความเสียหายเกิดขึ้นทำให้คุณจะต้องเหมือนซื้อใหม่ซ่อมแซมใหม่นะครับซ่อมแล้วซ่อมอีกซ่อมแล้วก็เสียหายอีกเพราะฉะนั้นในเรื่องของการใช้อะไรก็ตามในเดือนมีนาคมเนี่ยใช้พยายามดูแลให้ดีนะครับหรือสิ่งของใดๆก็ตามที่มันมีการเสียหายอยู่แล้วมันมีส่อว่าจะเสียหายหรือแม้กระทั่งปลั๊กไฟหรืออะไรก็ตามนะครับที่มีส่อว่ามันจะดูดมันจะช็อตมันจะทำอะไรทำให้เราต้องบาดเจ็บหรืออะไรก็ตามพยายามซ่อมแซมหรือดูแลตรงนั้นให้ดีนะครับเพื่อที่จะไม่ได้เกิดเหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้นกับตัวเรานะครับ มีนาแล้วเดือนเมษายนนะครับ เมษายนเนี่ยในช่วงต้นเดือนนะครับในช่วงต้นเดือนมีโอกาสที่จะ มันเหมือนทุกขลาภนะมันเหมือนเดือนที่แล้วเนี่ยคุณรับอะไรมามันเป็นศึกหนักหรือจะต้องเจอเรื่องการเสียเงินแต่ในช่วงเดือนเมษาเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าคุณจะมีช่องทางทางด้านการเงินก้อนใหญ่เข้ามา หรือถ้าไม่ได้มีการเงินก้อนใหญ่มันก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินมรดกที่ทางอะไรบางอย่างที่มันจะมีเข้ามานะครับแล้วก็ในช่วงกลางๆเดือนเนี่ยสภาวะจิตใจเนี่ยมันจะหวนคิดถึงเรื่องของอดีตหรือคิดถึงเรื่องของสิ่งที่มันสูญเสียไปนะครับทำให้คุณจะต้องมีความรู้สึกมันมันมันเหมือนเศร้าใจมันเหมือนไม่มันไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ทั้งๆที่เดือนนี้มันเป็นเดือนสงกรานต์มันเป็นเดือนที่เราน่าจะได้เล่นน้ำหรือน่าจะมีความสุขอะไรบางอย่างแต่กลับกลายเป็นความกังวลใจที่มีเข้ามานะครับแต่ต้นเดือน ในช่วงต้นเดือนกับปลายเดือนเนี่ยมันจะมีเรื่องของการเงินที่ดีโชคลาภทรัพย์สิน บางอย่างที่จะมีเข้ามานะครับแต่ว่าในช่วงกลางๆเดือนเนี่ยมันจะมีเกี่ยวกับเรื่องของสภาวะจิตใจแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของสภาวะทางกายถ้าเกิดไม่สบายก็จะไม่สบายเกี่ยวกับเรื่องของปอดไม่สบายเกี่ยวกับเรื่องของภายในช่องท้องนะครับการปวดท้องต่างๆการหายใจต่างๆหรือปอดระบบปอดระบบอะไรต่างๆนะครับต้องดูแลให้ดีนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะมีใครเข้ามาหยิบยืมเงินหรือพอเขาเขารู้ว่าคุณกำลังจะมีเงินหรือมีช่องทางการเงินอะไรบางอย่างเข้ามาก็จะมีคนเข้ามาวุ่นวายนะครับทำให้คุณรู้สึกว่าแหมตอนที่เราไม่มีไม่มีใครเข้ามาเลยนะแต่พอมีเนี่ยวิ่งเข้ามาใหญ่เลยนะครับจะมีอะไรประมาณนั้นไว้ทำให้คุณรู้สึกเสียความรู้สึกนะครับ ต่อมาในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับเดือนพฤษภาคมเนี่ยในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนนะครับการใช้ชีวิตต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่กับคนในครอบครัวนะครับอย่างมีความสุขนะครับ ระวังเรื่องของการงอนกันเล็กๆน้อยๆนะครับระวังเรื่องของการที่ไม่เอาใจใส่ นะครับความรู้สึกซึ่งกันและกันนะครับไม่ว่าจะเป็นจากคนรักหรือไม่ว่าจะเป็นจากคนในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่อะไรก็ตามนะครับมันจะมีเหตุให้ต้องเหมือนน้อยอกน้อยใจอะไรบางอย่างกันนะครับแต่ในช่วงปลายๆเดือนเนี่ย ระวังเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพอีกแล้วนะครับระวังเกี่ยวกับเรื่องการติดเชื้อนะครับระวังเกี่ยวกับเรื่องของอะไรบางอย่างที่กินแล้วเป็นอาหารเป็นพิษนะครับกินแล้วมีการผดผื่นขึ้นหรือมีอาการแพ้ หรือมีอาการแพ้บางอย่างขออภัยครับ นะครับแล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องของความสุขทางใจเนี่ยในช่วงปลายเดือนคุณจะมีความวิตกกังวลนะครับความวิตกกังวลบางอย่างเนี่ยอาจจะอาจจะเป็นความเป็นห่วงของคนในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของคนรักก็ตามนะครับทำให้คุณจะต้องเหมือนกังวลใจเรื่องของเขากังวลใจเรื่องแบบเขาจะทำยังไงชีวิตเขาจะเป็นยังไงหรือเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเขาจะเป็นยังไงนะครับอีกอย่างหนึ่งระวังเรื่องของการถูกใส่ร้ายนะครับอย่า เขาเรียกว่าอย่างที่ผมบอกนะครับเวลาใครทำอะไรคุณก็ตามให้นิ่งเงียบไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปแสดงความคิดเห็นอย่าเพิ่งไปพูดอะไรมากมายเพราะยิ่งพูดแล้วคุณจะยิ่งผิดนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงช่วงของเดือนพฤษภาคมเนี่ยนะครับในช่วงต้นเดือนค่อนข้างดีปลายปลายเดือนค่อนข้างที่จะมีความเศร้าหมองเกิดขึ้นนะครับ เดือนมิถุนายน มิถุนายนมิถุนายนเนี่ยถ้าเกิดบอกเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงาน มีโอกาสที่จะได้งานใหม่ มีโอกาสที่จะมีงานดีๆเข้ามาหรือใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวขายของเองหรือทำงานเองนะครับก็มีโอกาสที่จะมีช่องทางการงานดีๆเข้ามาเหมือนกันแต่คุณจะรู้สึกว่าเอ๊ะเราจะเริ่มต้นยังไงดีหรืออาจจะมีการสับสนในเรื่องของการที่จะตัดสินใจในการที่จะทำงานนี้หรือไม่หรือช่องทางโอกาสที่มันมีเข้ามาเนี่ยจะมีการรู้สึกเอ๊ะจะเอายังไงกับมันดีนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยคุณน่ะจะได้คนที่ให้คำปรึกษาที่ดีนะครับแล้วก็จะมีการ มูฟไปข้างหน้าก็คือเริ่มต้นใหม่นะครับทำสิ่งใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นนะครับและสุดท้ายแล้วเนี่ยคุณก็ทำได้ดีซะด้วยนะครับซึ่งมันเหมือนประมาณว่าจะเป็นสิ่งที่สร้างรายได้ใหม่ๆให้คุณในอนาคตได้ดีทีเดียวนะครับ มีโอกาสที่จะมีการเดินทางยกย้ายนะครับหรืออาจจะมีการย้ายที่อยู่อาศัยหรือมีการย้ายแผนกย้ายตำแหน่งย้ายอะไรบางอย่างแต่เป็นการย้ายไปในทางที่ดีขึ้นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นในช่วงปลายเดือนนะครับปลายเดือนมิถุนายน ต่อมาเดือนกรกฎาคมนะครับเดือนกรกฎาคมเนี่ยถ้าเกิดบอกว่าคุณขายของออนไลน์หรือเปิดร้านขายของหรือทำ sales marketing ใดก็ตามคุณจะมีลูกค้าค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับการพูดจาเจรจาหรือทำอะไรต่อรองอะไรกับใครก็ตามคนจะฟังคุณคนจะรู้สึกเอ็นดูคนจะรู้สึกเมตตานะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับคำชมนะครับหรือได้รับโอกาสใหม่ๆที่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้เข้ามาด้วยนะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับแล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภนะครับไปปลายเดือนก็จะมีโชคลาภแต่เป็นจะเป็นโชคลาภที่มาจากเด็กนะครับยังไงถ้าเกิดบอกว่าอยากจะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ลองให้ลูกหลานจับดูหรืออาจจะเป็นอายุลูกหลานหรือยังไงก็ได้นะครับหรือบางคนก็บอกว่าเป็นการขอกุมารทองจุดธูปอะไรก็ว่าไปนะครับคุณจะมีโชคลาภที่มาจากเด็กนะครับแล้วก็จะมีโอกาสที่จะมีการเริ่มต้นเกี่ยวกับเรื่องของงานใหม่ๆหน้าที่ใหม่ๆตำแหน่งใหม่ด้วยนะครับอันนี้สำหรับคนที่ทำงานประจำนะครับแต่สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็จะมีช่องทางใหม่ๆนะครับลูกค้าใหม่ๆที่จะเข้ามาทำให้คุณมีรายได้เพิ่มขึ้นไปทางที่ดีขึ้นนะครับต่อมาเดือนสิงหาคม เดือนสิงหาคมเนี่ยในช่วงต้นเดือนอาจจะได้วัตถุมงคลหรืออาจจะได้ไปทำบุญที่ไหนนะครับที่เป็นการสร้างบุญสร้างกุศลและส่งผลดีกับคุณนะครับแต่สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังนะครับระวังเรื่องอะไรในช่วงเดือนสิงหาคมระวังเรื่องอัคคีภัย นะครับระวังเรื่องของไฟฟืนไฟต่างๆในบ้านให้ดีนะครับระวังเรื่องของความประมาทและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือถ้าเกิดคุณขับรถเองก็คือระวังเกี่ยวกับเรื่องของรถเสียหรือมีอุบัติเหตุบางอย่างเกี่ยวกับรถนะครับระวังเรื่องของความร้อนต่างๆที่มาจากรถนะครับหรือความร้อนต่างๆที่ทำให้เสียหายนะครับเกิดจากการเดินทางด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเดือนสิงหาผมแนะนำว่าไม่ควรจะเดินทางไกลถ้าเกิดถ้าเกิดจะต้องเดินทางไกลเนี่ยก็พยายามดูแลตัวเองให้ดีอย่าประมาทขับรถก็ขับอย่างช้าๆนะครับเพราะว่าเดือนนี้มีโอกาสที่จะมีอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของฟืนไฟที่อยู่ในบ้านยังไงก็ดูแลให้ดีนะครับผม ต่อมาเดือน กันยายนนะครับเดือนกันยายนเนี่ย นะครับสิงหาก็เดินทางแล้วกันยาก็เดินทางอีกแต่เป็นเดือนกันยาเนี่ยเป็นการเดินทางที่ราบรื่นนะครับเป็นการเดินทางที่รู้แล้วว่าจะได้ผลประโยชน์อะไรแล้วก็ได้ผลประโยชน์นั้นมาด้วยนะครับเรียกได้ว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณทำอะไรที่เกี่ยวกับนายหน้าหรือทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์หรือจะไปตกลงอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับทรัพย์สินมรดกการเงินหรือที่ทางหรือการเงินก้อนใหญ่หรือการดีลกับลูกค้าใดๆก็ตามที่ทำให้คุณได้เงินก้อนใหญ่เนี่ยเดือนนี้เป็นเดือนที่จะทำให้คุณประสบผลสำเร็จนะครับคุณอาจจะมีความกล้าๆกลัวๆที่จะทำอาจจะมีความไม่แน่ใจที่จะทำนะครับแต่สุดท้ายพอคุณทำไปแล้วจะประสบผลสำเร็จได้ดีนะครับขอให้เชื่อมั่นในตัวเองไว้เยอะๆนะครับ เดือนกันยาแล้วต่อมาเป็นเดือนตุลาคมนะครับเดือนตุลาคมจะต้องเตือนสำหรับคนที่มีคนรักแล้วคนที่มีคู่ครองแล้วนะครับเพราะว่าเดือนอ่า สิงหากันยาตุลานะครับเดือนตุลาคมเนี่ยจะมีเขาเรียกได้ว่าคุณจะเนื้อหอมมากดีกว่า นะครับจะมีคนที่เข้ามาชอบคุณถึงแม้สำหรับคนที่มีคนมีครอบครัวแล้วเนี่ยถึงแม้เขารู้ว่าคุณมีครอบครัวแล้วเขาก็จะไม่สนเขาก็จะเข้ามาและที่สำคัญคนที่เข้ามาก็กลายเป็นสเปคคุณซะด้วยเพราะฉะนั้นคุณต้องต้องระวังให้ดีในเดือนตุลาคมนะครับระวังจะมีปัญหาเรื่องปัญหาครอบครัวซึ่งมันจะมีแน่ๆล่ะยังไงก็ยับยั้งชั่งใจไว้นะครับอย่าพยายามทำอะไรที่มันมันผิดแล้วสุดท้ายมันกลายเป็นปมและสุดท้ายก็แก้ไม่ได้นะครับแล้วมันก็จะเป็นปัญหาชีวิตต่อไปนะครับแต่สำหรับคนโสดนะครับระวังคนที่มีครอบครัวแล้วจะเข้ามาพัวพันกับชีวิตคุณเขาจะไม่บอกแน่นอนครับว่าเขามีครอบครัวแล้วหรือถ้าเขาบอกนะครับแล้วเขาเกิดเป็นสเปคคุณแล้วคุณกลับรู้สึกโอเคกับเขาด้วยอันนี้ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับอย่าทำเด็ดขาดเพราะว่าตรงนี้มันจะสร้างปัญหาระยะยาวให้คุณแน่นอนนะครับในเชิงเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ชีวิตทั่วไปนะครับการชีวิตการเป็นอยู่การเงินต่างๆคุณจะได้เงินมาแบบลับๆคุณจะได้บางสิ่งบางอย่างที่มาแบบไม่มีการเปิดไม่ไม่มีใครรู้นะครับส่งผลประโยชน์ดีทางด้านเกี่ยวกับเรื่องของการงานของคุณนะครับแล้วก็ส่งผลดีเกี่ยวกับเรื่องของการค่าใช้จ่ายบางอย่างของคุณในการใช้ชีวิตต่างๆของคุณด้วยมันดูเหมือนว่ามันจะมีช่องทางต่างๆที่ทำให้คุณมีรายได้มากขึ้นนะครับอะไรก็ตามที่ทำแล้วมีรายได้มากขึ้นที่ไม่ผิดกฎหมายทำเลยครับเต็มที่เลยแต่อะไรก็ตามที่มันสอบไปในทางผิดกฎหมายจะต้องระวังนะครับเพราะบางสิ่งบางอย่างในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยเขาบอกว่าคุณอาจจะได้มาในช่วงระยะเวลาสั้นๆแต่พอระยะยาวเนี่ยคุณจะไม่ได้ถึงขนาดนั้นเพราะว่าคุณจะถูกเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินคดีซะก่อนถ้าพูดในเรื่องของการทำอะไรที่เป็นเรื่องของสิ่งผิดกฎหมายนะครับคราวนี้มาดูเดือนพฤศจิกายน เดือนพฤศจิกายนเนี่ยบอกเลยว่าจะมีการถูกใส่ร้ายจะมีทำให้ถูกเข้าใจผิดนะครับผู้หลักผู้ใหญ่จะไม่ support คุณจะไม่ช่วยเหลือคุณหลังจากที่เคยรู้สึกว่า เอ็นดูนะครับหรือเคยเคยคอยที่จะช่วยเหลือต่างๆนานานะครับเพราะฉะนั้นเดือนนี้เป็นเดือนที่ค่อนข้างแย่เดือนหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่หรืออีกประเภทหนึ่งคือเหมือนที่ผมเดือนเตือนเกี่ยวกับเดือนที่เดือนที่แล้วนะครับว่าถ้าเกิดมีช่องทางทางการเงินบางอย่างเข้ามาแล้วคุณจะต้องไปพัวพันกับอะไรที่มันผิดพยายามหลีกเลี่ยงอย่าไปทำเพราะว่าเดือนพฤศจิกายนเนี่ยจะเป็นเดือนที่ทำให้คุณจะต้อง เขาเรียกว่าได้รับผลของการกระทำนะครับถ้าทำผิดกฎหมายก็ถูกดำเนินคดีนะครับถ้าทำอะไรที่มันรู้อยู่ว่าผิดแล้วไปทำผิดคุณก็จะถูกจับได้นะครับและสุดท้ายผู้ใหญ่ก็จะไม่โอเคกับคุณนะครับ แต่ถ้าเกิดบอกว่าคุณไม่ทำอะไรตั้งแต่เดือนตุลาคมคุณรู้ว่ามันผิดแล้วคุณไม่ทำคุณก็จะรอดไปเดือนพฤศจิกาคุณก็จะไม่เจอเรื่องแบบนี้อาจจะเจอเรื่องอย่างมากก็แค่คนคนเอาคุณไปนินทาหรือคนเข้าใจเรามาอย่างผิดคุณหรือคนเอาคุณไปพูดให้ผู้หลักผู้ใหญ่เข้าใจผิดนะครับอาจจะมีแค่ตรงนั้น จะมีการเสียเงินนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาพยาบาลจะมีการเสียเงินเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงสำหรับคนที่มีสัตว์เลี้ยงแล้วก็จะมีการเสียเงินเกี่ยวกับการรักษาตัวของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในเดือนพฤศจิกายน ขออภัยครับ ต่อมาเดือนธันวาคมนะครับ เดือนธันวาคมมีโอกาสได้เดินทางไกล นะครับ ปัญหาต่างๆที่มันยุ่งเหยิงในชีวิตจะมีการคลี่คลายด้วยตัวคุณเองนะครับ แต่มันเหมือนว่ามันจะมีช่องทางใหม่ๆเกิดขึ้น ในการดำเนินชีวิตในเรื่องของรายได้ที่จะมีใหม่ๆเข้ามานะครับ คุณจะเกิดสภาวะของการลังเลว่า เอ๊ะ คุณจะทำยังไงดี จะตัดสินใจเดินไปข้างหน้า จะเอาสิ่งใหม่ๆเข้ามา หรือจะไม่เอา หรือจะดำเนินอยู่กับสิ่งเก่าๆ และจะไปต่อดีนะครับ มันจะมีความลังเลอย่างนี้เกิดขึ้น ซึ่ง ในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยยังไม่ได้มีการเฉลยว่าต่อไปในปีหน้านะครับ ปีหกเก้าคุณจะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารอดูกันต่อว่าจะเป็นยังไงละกัน เอาเป็นว่ามันจะมีช่องทางดีๆเข้ามานะครับ ทำให้คุณได้มีช่องทางใหม่ๆ หรือมีการเดินทาง อาจจะมีการย้ายถิ่นฐาน แต่เป็นการย้ายไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศต่างจังหวัดหรือใดๆก็ตาม หรืออาจจะต้องทำงานที่เกี่ยวกับการเดินทางบ่อยๆนะครับ จะทำให้คุณมีรายได้มากขึ้นนะครับ ภาพรวมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ ระวังเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าใจผิด นะครับ ระวังเกี่ยวกับเรื่องของการปล่อยปละละเลยนะครับ บางสิ่งบางอย่างที่เราคิดว่าเดี๋ยวค่อยทำก็ได้ หรือคิดว่าเอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาจัดการนะครับ ตรงนี้จะส่งผลเสียกับคุณในปีนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณมีการจัดการอย่างดี มีการที่ไม่ผัดวันประกันพรุ่ง ได้งานมาปุ๊บทำเลย มีการรักษา มีการสัญญา มีการทำอะไรปุ๊บ ทำตามเวลา ทำตาม ทำตามเวลาสัญญานะครับ ก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ วิธีการแก้ไข วิธีการเสริมดวงของคุณในปีนี้นะครับ ทำบุญเกี่ยวกับพวก พวกที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบประสาท พวกที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบระบบสายตา ผู้พิการทางสายตาต่างๆ ทางสมองต่างๆนะครับ แล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการบอกบุญต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแชร์บุญในโลกออนไลน์ใดๆก็ตามนะครับ ตัวนี้จะเป็นการเสริมบุญนะครับของคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็อะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องติดขัด มันจะทำให้คุณราบรื่นมากขึ้นนะครับผม ยังไงก็ขอให้ดำเนินชีวิตอย่างไม่ประมาทนะครับ คำพยากรณ์เป็นแค่คำพยากรณ์ส่วนหนึ่งนะครับ อะไรที่ดีนะครับนำไปปรับปรุงใช้นะครับ อะไรที่ไม่ดีก็ระมัดระวังไว้นะครับผม ยังไงก็สวัสดีปีใหม่ ฝากกดไลค์กดติดตามทุกๆท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำช่องด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ